โอเคคนตีความหมายของพุทธเจ้าผิดใช่ไหม
ใช่
ก็อย่างเช่นเดี๋ยวเรามาทำสามสามอย่างขันธ์ห้าอย่างเงี้ยพุทธเจ้าว่าพุทธเจ้าท่านบอกว่า ขันธ์ห้านี่มันไม่เที่ยงใช่ไหมขันธ์ห้าอายตนะหก แล้ว พุทธเจ้าท่านอธิบายมาแบบนี้แต่มันมีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้ามันมีอุปทานขันธ์ใช่ไหม
อือฮึ ใช่
เออแต่คนพวกนี้ฟังอ่ะ ที่สมัยนี้นะก็คือเขาไปเขียนในตรงนี้ขึ้นมาในพระไตรปิฎกใช่ไหม แล้วก็ คนที่ยังไม่ถึงธรรมก็เลยไปคิดไอ้ตัวมโนพอมันมาฟังมาอ่านแบบนี้ว่าเออขันธ์ห้าเนี่ยอายตนะหกมันไม่เที่ยง เออ พวกนี้ฟังไม่เข้าใจ พระองค์อธิบายว่ามันมีความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าอายตนะหกแล้วเราจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นได้ยังไงนี่คือปัญหาแต่พุทธเจ้าท่านไม่อยู่ พอเขียนพระไตรปิฎกใช่ไหม
ใช่ ใช่
มันถึงเกิดคนที่ฟังไม่เข้าใจถึงเกิดการสร้างกรรมฐานนะฮะ การ ไอ้มโนนี่พอมันฟังปั๊บ มันก็อยากออกจากขันธ์ห้า
อือฮึ
ถูกไหม
ใช่
ทั้งๆที่มันเป็นตัวยึดติดอยู่แล้วตอนแรกอ่ะ มันก็เลย ไปยึดอีกฝั่งหนึ่งว่าเราจะต้องกำจัด
อืม
ต้องกระทำขึ้นมาเพื่อละ ละละรูปละเวทนาละสัญญาละสังขารละวิญญาณ
ใช่
ละตาละหูละจมูกละกายละใจแล้วจะละยังไงเราก็ต้องสร้าง มันตีความผิดหมดอะต้องสร้างกรรมฐานขึ้นมาต้องฝึกสติ
อืม ใช่
แต่สติมีสติชอบสมาธิชอบอยู่ในมรรคใช่ไหมสมาธิฐิพุทธเจ้าก็สอนให้หมดทุกตัว เลยเกิดการกระทำขึ้นมาเกิดการละเอาตัวไหนไปยึดมั่นคำพูดของพุทธเจ้านี่ไงที่ผมบอกว่าที่พุทธเจ้าท่านบอกว่ากาลามสูตรสิบ ที่ว่าแม้แต่คำพูดของเราก็อย่าเชื่อห้ามยึดถือใช่ไหมนี่ไง
ใช่
แล้วก็ เกิดขบวนการยึดคำพูดของพระองค์ก็เกิดการปฏิบัติการละ
ก็นี่ไงมันก็เป็นการยึดยึดไปแล้ว
เออ เออยึดไปแล้วไอ้ตัวมโนพอไปฟังแบบนั้นมันยึดถือพุทธเจ้าบอกไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่พุทธเจ้ากำลังสื่อให้เห็นว่ามันเดี๋ยว หลังปริพระพุทธเจ้าปรินิพพานเดี๋ยวมันจะมีผู้รู้มาปรากฏ
อืม
ขึ้นอ่า ฮะแล้วเขาจะตีโจทย์ตรงนี้แตกเขาก็จะมาพูดเรื่องนี้อีกว่ามันผิดยังไง เพราะว่าหลังจากพระพุทธเจ้าองค์ปรินิพพานพระองค์คงรู้อยู่แล้วแหละว่าคนจะกลับไปยึดมั่นถือมั่นในคำพูดของพุทธเจ้าถูกไหมแล้วจะเกิดการกระทำเหมือนเหมือนก่อนตถาคต
ใช่ใช่ อืม
ตรัสรู้ธรรมก็คือพวกฤาษีโชคี เออแล้วทีนี้เนี่ยมันตีโจทย์ผิดตั้งแต่ตอนแรกนะฮะตั้งแต่ขันธ์ห้าเนาะเกิดการกระทำขึ้นมาทั้งๆที่ไอ้ผู้กระทำนั่นแหละคือผู้ยึดติด
ใช่
นะฮะ
อืม
เออทีนี้เรื่องปฏิจจสมุปบาทพุทธเจ้าอุปมาขึ้นมาอธิบาย ใช่ไหมเธอ
ใช่
เออให้เราเห็นว่ามันเพราะอวิชชาจึงมีสัญญาจึงมีสังขารจึงมีวิญญาณจึงมีนามรูปจึงมีสลายตนะจึงมีผัสสะจึงมีเวทนา
อืม
จึงมีตัณหาจึงมี อุปทานจึงมีภพมีชาติ ชรามรณาแต่ละขณะพระองค์อธิบายแค่นี้เออแล้วทีนี้ไอ้พวกที่ยังไม่ถึงที่สุดแห่งธรรมมันก็เลยไปฟังก็เลยไปยึดเอา
อืม
คำสอนของไอ้คำพูดของพระเจ้า
ใช่ ใช่
พยายามที่จะสร้างกรรมฐานขึ้นมาละอีกละภพละชาติละเห็นไหมมันยึดมั่นถือมั่น พุทธเจ้าสอนให้รู้ว่ามันมีตัวยึดมั่นถือมั่นมันอยู่ในอวิชชานั่นแหละ ความไม่รู้พวกนี้ก็เลยการเกิดการหลงผิดอีกใช่ไหมเพราะไปเชื่อแล้ว
อืม
ก็เลยหาวิธีที่จะละภพละชาติละเวทนาละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจสร้างกรรมฐานก็เลยสร้างวิธีการต่างๆนานาถูกไหมฮะ
อืมใช่
เจริญลมบ้างพุทโธนะโมสังโฆศูนย์กลางกายเลยไปได้ความสงบความว่างแบบฤาษี แบบโยคี ก็เลยคิดว่าใช่ นี่ไงหลงเห็นไหมเอาเอาเอาตัวมโนนั่นแหละมโนมันฟังแล้วมันไปยึด แล้วมันก็เกิดการกระทำขึ้นมา มันทำลายอวิชชาไม่ได้เห็นไหม
ใช่
มันต้องมีเพราะพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้วแต่อาจารย์วิทย์รู้แจ้งแทงตลอดจะทำลายอวิชชาตรงนี้ได้ไงเหมือนคุณบัวเนี่ยถึงไม่หลงไง แล้วก็ ทีนี้ปฏิจจสมุปบาทสังโยชน์เหมือนกัน พุทธเจ้าบอกว่าสังโยชน์สิบข้อเนี่ยมันมีของมันอยู่อย่างนั้นแหละทุกอย่างปฏิจจสมุปบาทมันก็มีอย่างนั้นแหละในมนุษย์เออหรือทั้งภพภูมิเลยปฏิจจสมุปบาทขันธ์ห้ามันมีในมนุษย์มันมีของมันอยู่อย่างนั้น แต่คนไม่รู้จักพระองค์ถึงมาอธิบายให้มันแคบลงเนาะ
ใช่
ให้เกิดการเห็นว่ามันไม่เที่ยงอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ทีนี้มาสังโยชน์สิบมันก็มีในมนุษย์ทุกคน พระองค์บอกว่ามันเป็นอย่างนี้แต่พวกเราไปลูบคำ ก็คือไปเกิดความยึดมั่นถือมั่นในคำพูดของพระเจ้าเลยหาวิธีปฏิบัติเนี่ย มันก็เลยทำลายอวิชชาไม่ได้ครับ ก็เกิดการทำรูปราคะอรูปราคะก็คือทำสมาธิขึ้นมา
ตัวตนไปกระทำ
ใช่ก็เลยไม่ได้เข้าสู่ทางสัมมาข้อแรกก็คือมรรคมีองค์แปด
ใช่
ทีนี้ก็ออกแบ่งแยกออกมามรรคของข้อเป็นศีล
อืม
สติไปฝึกเอาสมาธิไปฝึกเอา
อืม อืม
เธอได้ฝึกไหม
ไม่ได้ฝึกอะไรสักอย่าง
อืม แล้วเห็นตัวเองทั้งหมดไหม
เห็นหมด
เออความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใช่ไหมแล้วตกไปท่ามันไหม
อืม ไม่
จะใช้มันก็ได้
ใช่
เออ
แต่ละขณะ
เออเพราะมันมีเหตุปัจจัยตลอดใช่ไหมแต่เราเห็นมันทั้งหมดเห็นแจ้ง
ใช่ อืม
ไม่ได้เป็นหลงรู้กับมันใช่ไหมล่ะแล้วไม่ได้อยากสอนใครใช่ไหม
ใช่ ใช่
ไอ้ไอ้พวกที่ไปรู้แบบนี้แล้วอยากสอนเขาเนี่ยไปศึกษามา
อืม
นั่นแหละเขาเรียกตัณหา เกิดกิเลสตัณหามันก็อยู่ในสังโยชน์หรือปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ อยู่ในภายใต้อวิชชาทั้งหมด
จำได้รู้เรื่องหมด
อืม
แต่ไม่ได้มีความอยาก
อืม เห็นหมด
อืม
เห็นเขาตัวเองนะ
อืม
เออเห็นก่อนถึงจะไปเห็นคนอื่น
ใช่
ถ้าเห็นตัวเองไม่แจ้งอ่ะอย่าไว้หวัง เพราะมันติดตัวรู้ติดรู้เพราะไอ้ตัวรู้ตัวนี้แหละไอ้มโนธาตุตัวเนี้ยมันไปฟังของพุทธเจ้าไปฟัง สมัยนี้ไม่มีของพุทธเจ้าหรอกคือพระไตรปิฎกหรือครูบาอาจารย์มาสอนข้อแรงหลงผิดกันอยู่แล้วก็ไปยึดถือเอาส่วนนั้นนะ
ใช่
ส่วนวิธีการต้องปฏิบัติสิต้องฝึกสิไม่งั้นจะมีปัญญาได้ไงก็ปัญญามันอยู่ในมรรคไหมล่ะ
ก็มาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
เออโภกิยธรรมสามสิบเจ็ดประการมันอยู่ในมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ อินทรีย์ห้าพละห้าอะไรน่ะ สติปัฏฐานสี่อะไรมันอยู่ในนั้นหมดเลย
อืม
เออแล้วมันก็อยู่ในขันธ์ห้าของเราทั้งหมดอ่ะ เออเรารู้มาทั้งหมดนั่นแหละเนี่ยคือเรียกว่าธรรมชาติ
อืม
ที่มันไม่เที่ยง พวกคุณตีความผิดหมดเลยไปยึดเอาไปยึดแล้วเกิดการปฏิบัติความเชื่อผิดผิด มันไม่ได้เห็นถูกแต่ตอนแรกไง
ใช่
แล้วตอนคุณบัวคุณบัวเคยหลงไปครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ตอนตอนไหนเล่าเล่าประสบการณ์สิ
โอ้ยก็ปีที่แล้วอะนะ
ตอนที่เราจัดอบรมใช่ไหม
ใช่
อืมที่
ซอยเสือใหญ่
ซอยเสือใหญ่นะฮะ ตอนแต่ก่อนหน้านั้นมันมันหลงเข้าไปนานกว่า
โอ้มันนานแล้วหลงไปเล่นกับพวกไอ้เนี่ยอะไรเขาเรียก
ความคิดอ่ะ
เออ
หลงเข้าไปในความคิดเพราะตอนนั้นเนี่ยประมาทใน
นานเป็นเดือนสองเดือนน่ะ
ในในธรรมอ่ะในธรรมอาจารย์เนาะในธรรมพี่เนาะเพราะตอนอยู่นคร
ใช่ คิดว่าตัวเองรู้แล้ว
เออตอนอยู่นครปฐมนี่พลิกออกมาแล้วเนาะ
ใช่
เออแต่ก็ประมาทไม่ได้เดินต่อประมาทในธรรมแล้วไปตอนไหนก็ไม่มีใครรู้
ใช่
อืมพอตัวเองรู้จริงๆแล้วออกไม่ได้
ตัวเอง ตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันไปตอนไหน
<laughs> แต่ตอน
ไปเล่นกับมันอยู่ถ้าตั้งนาน
เออ
สุดท้ายมันพอมัน มันเต็มเนาะ
อืม
ไปเล่นกับมันเยอะมันเต็ม
อืม
อันนี้มันเอาไม่อยู่
มันกลับมาครอบหมดไอ้ที่ว่าที่มันวางเฉยมันก็หายไป
มันครอบหมดในนี้อะไรที่ ใช่
อืมตัวเองก็ไม่เห็นแล้ว
ไม่เห็นตั้งนานแล้วล่ะแต่กดข่มอยู่ไง
อืม อืมกดข่มความรู้สึกนั้นไว้
ใช่
จะเลิกกับพี่ด้วยตอนนั้น
จะเลิก
นอนอยู่ดีๆผมยังงงเลย
นอนอยู่ดีๆ
จะจัดอบรมแล้วตอนเช้า
โอ้โห อะไรเนี่ยอะไรทั้งคืนไม่รู้วิ่งเข้าหัวมาเต็มไปหมดเลยปวดหัวไปหมด
แล้วก็ปวดหัวไปหมดใช่ไหม แล้วก็ปวด อืม
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ
อืม เพราะมันคิดเยอะไงทีเนี้ยมันเข้าไปในโลกของความคิดแล้วฮะ เออ
พอมันระเบิดทีนี้เลิกกับอาจารย์นั่นแหละเพราะว่าตัวบีขามันไม่รู้ไปตอนไหนไม่รู้มันอยู่ตรงไหนด้วย
อืม ยิ่งหายิ่งทุกข์ใช่ไหมล่ะยิ่งดิ้นรนยิ่งปวดหัวยิ่งคิดเท่าไหร่ยิ่งทุกข์
ใช่
มีแต่มันมันเป็นวัฏฏะแล้วไงมันหลงเข้าไปในวัฏฏะ
อืม
แต่ตอนนั้นพี่ช่วยแป๊บเดียวเองนะ
แต่เพราะว่าอาจารย์ช่วย ช่วยนี่แป๊บเดียวก็
อืม
กลับสู่สภาพปกติ
อืมคือมันเข้าไปในความคิดเราดึงออกมาจากตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
พอมันตัวสติญาณตัวเดิมมันกลับมา
อืม
เพราะมันเคยเข้ามาถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมทีนี้ก็เลยเห็นตัวเองหมดเลย
ใช่ เห็นหมด
แต่ว่าก็ยังมีแรงโน้มถ่วงพลังงานอยู่อะตอนนั้นที่ว่าทั้งวัน
ไอ้ปวดหัวมันก็มีอยู่ทั้งวันนั่นแหละเพราะมันเล่นทั้งคืนเนาะ
อืม อืม แล้วมันเล่นมานานด้วยดิ
ใช่
แล้วหลังจากนั้น
ก็ไม่
กี่วันมันถึงหายหายปวด
ก็วันเดียวนั่นแหละ
อืม แต่ว่าใจมันไม่ตามมันอุเบกขาใช่ไหมเออมันวางเฉยมันเห็นตัวเองหมดแล้ว
มันใช่ มันเฉยไปเลยหลังจากนั้น
เออแล้วมันก็เห็นความคิดเห็นความรู้สึกเห็นอารมณ์หมดเลยใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แล้วเธอก็ไม่ได้ไปตามรู้ตามอะไรอีกแล้วใช่ไหม
ไม่
เออ
ตั้งแต่นั้นมาก็เนี่ยอยู่ปกติ
ก็ไม่ประมาทในธรรมพี่เลยก็ฟังตลอดทีเนี้ย
ใช่ ก็บอกทุกคนนั่นแหละ
อืม
เอาตัวเองเป็นตัวอย่างแล้วก็บอกไปว่าอย่าประมาท
อืม อืม ถ้าใครยังมีอะไรก็ต้องมาถามอาจารย์เนาะ
ใช่ แต่ยังสงสัยยัง
เออที่เป็นลูกศิษย์นะแต่คนที่ยังไม่เปิดปัญญาก็อย่าเพิ่งมาถามหรอกถามไปก็เท่านั้นแหละเพราะมันยังไม่เห็นจุดที่คุณบัวเห็นยังไม่พลิกออกมา
อืม ใช่
ฮะ
ถามไปก็เอาไปจำอีกอะ
เอาไปวิเคราะห์หาทุกข์อีกเข้าไปในความคิดอีก
เออ ใช่
คิดหาทางจะออกเออก็จะไปเชื่ออีกไงไปยึดเอาคำพูดของอาจารย์อีกแล้วก็ไปหาวิธีกระทำขึ้นมาอีกเหมือนไปยึดเอาคำของพุทธเจ้าไปหาวิธีละขันธ์ห้า
นั่นแหละ อืม อืม ใช่
หาวิธีละดับความคิดความอารมณ์ใช่ไหมหาวิธีละสังโยชน์หาวิธีตัดภพชาติในปฏิจจสมุปบาทอีกหลงอีก
ใช่ อืม ใช่
เออ
ใครที่ว่ามาเปิดดวงปัญญาแล้วก็อย่าประมาทในธรรมอย่างเด็ดขาดเลย
อืม
เดินมรรคต่อไป จนถึงที่สุดนู่นล่ะ
มาเก็บงานจนถึงที่สุดอย่าเพิ่งไหลออกไปฟังที่นู่นที่นี่มันจะตีกันแล้วมันจะไปดึงดูดไอ้มโนมันอยากรู้อยู่แล้วด้วยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวอยากรู้
ใช่
เอออยากอยากได้อยาก
อยากเป็นอยากมีอ่ะ
เอออยากหลุดพ้นอยากจะเข้าใจอะไรทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันสุ่มเสี่ยงที่การที่มันจะ
อืม
บางทีเนี่ยมันฟังของอาจารย์มันเบื่อนะมันอยากออกไปฟังที่อื่นนู่น
ใช่ ใช่
ไปฟังของคนนู้นคนนี้เข้าใจเข้าทางมันไง เพราะว่ามันเป็นตัวสัญญามโนอยู่แล้วมันอยากรู้ไงแต่ของอาจารย์นี่พอฟังไปฟังไปเหมือนไม่รู้อะไรไม่ไม่เข้าใจอะไรไม่จำอะไรแต่มันทำไมมันยัง
มันยังติดอะไรอยู่เอะอะ
เออมันติดอะไรอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยติดตัวมันเองต้องมาปลดล็อกอย่างเดียวถ้าไม่ปลดล็อกก็ต้องฟังไปเรื่อยๆจนมันเห็นตัวมันเองใช่ไหมล่ะจนหลุดทำลายตัวมันเองนั่นแหละ
อืม ใช่
ไอ้ความรู้ความเข้าใจถึงมันจึงรู้ว่าอ้าวกูก็หลงอยู่นั่นแหละหลงตัวนี้อยู่นั่นแหละทั้งๆที่มันก็เข้าใจอยู่แล้วแต่ทำไมมันคิดว่ามันไม่เข้าใจวะ
คนส่วนใหญ่อะมันจะมาติดอยู่ตัวนี้แหละตัวรู้ตัวนี้แหละตัวที่ว่า
ไอ้ธาตุรู้เนี่ย
ไอเออไอตัวนี้แหละ
รู้เยอะ แล้วเป็นความ
โอ้อันตรายมากเลยตัวนี้ถ้าเดิน
เออแล้วตัวตัณหาเนี่ยนะตัวเนี้ยอยากจะบอกเขาอยากจะสอนเขานะยิ่งจำไปเยอะเพราะว่ามันเป็นตัว
ใช่ ใช่
memory ในเก็บ
ใช่
อาจารย์ถึงบอกว่า uh, no thinking no follow no memory นะฮะ
อืม
เออ อย่าละอย่าหนีจากความคิดอย่าละความคิดนะฮะ อืม
ในความไม่มีที่บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเนี่ยมันมีอยู่
อืมแต่เราเห็นมันไม่แจ่มแจ้งมันมันเลยหลงอยู่
แต่เรายัง ใช่ยัง
อืม
ไม่เห็นมันอย่างเจ็บชัดอ่ะ
อืมไม่เห็นว่าตัวเองอุปทานตรงไหนมันมีตัวตัวเข้าไปยึดอยู่เราเลยไม่เห็นผู้ยึดติดใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
ไม่เห็นแต่ว่าไม่มีไม่มีจิตว่าง
อืม อืม
เออเราคือว่างแต่เวลามันมีอยู่ทำลายอุปทานตรงนี้ไม่ได้
ใช่
ทำลายอาสวะตัวนี้มโนวิญญาณที่มันไม่มีรูปร่างเนี่ย
อืม
เออพอมันมีขึ้นมาแล้วไม่รู้ตัว
อืม
เออได้แต่กดข่มใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละ
ไม่เห็นการเกิดขึ้นของมันตัวเนี้ย
ใช่
ไม่ทันน่ะคือปัญญาไม่ลงอ่ะ
อืม
เออมีแต่ว่าไม่มีไม่มีแต่เวลามีเนี่ยไม่เห็นละหลงละ
พอ ไม่มีแต่ไปกดข่มเอาไว้แต่พอมันมีขึ้นมาจริงๆอ่ะไม่ทันมันหรอก
อืม เออไปดับทางหูทางตาทางความรู้สึก
แล้วไม่มีใครทันมันด้วย
ใช่
ถ้าเดินถ้าถอยไม่สุดอ่ะ
อืม แล้วถ้าจะไม่เกิดปัญญานะ
ใช่
ยังไม่เจออาจารย์วิทย์จะไม่เห็นการเกิดขึ้นของเจ้าสัตตนังตัวนี้เลย
อืม
ว่ามันเร็วขนาดไหนคือมันอาศัยสัญญาสังขารวิญญาณนี่เลยวับเดียวแค่นั้นแหละ
ใช่
มันเหมือนแสงฮะ
เร็ว
เออตัวที่มันปรุงแต่งมันเป็นเสียงแค่เสียงเท่านั้นเอง ไอ้ที่เราว่าความคิดอะไรมันเป็นเพียงเสียงนะความคิดปรุงแต่งแต่แสงมันเร็วกว่านั้นพยับแดดอะเห็นไหมฮะ
อืม
ปั๊บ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 เร็วมาก การที่จะพ้นจากพยับแดดแรงดึงดูดตัวเนี้ยภพภูมิตัวเนี้ยมันถึงต้องเจออาจารย์วิทย์เท่านั้นนะ
อืม
อืม ตรงเนี้ยนิ่งเป็นใบเลยใช่ไหม
ใช่
ปรุงแต่งอะไรเห็นหมด
เห็นหมด
อืม
แล้วก็ไม่อยากพูดด้วยนะ
อืม พูดไปเดี๋ยวแม่งเอาไปยึดอีก
นอกจาก ก็นั่นแหละไม่อยากพูดไม่อยากคือไม่อยากพูดไม่อยากจำอ่ะ
เหมือนพุทธเจ้าท่านพูด เออ คือไม่ใช่ว่ามันไม่อยากจำคือมันจำได้แล้วมันพูดได้มันก็จำเพียงแต่ว่ามันไม่จำของมันเอง
ก็นั่นแหละเออเออ ใช่
แล้วมันมันมันจะพูดอะไรมันก็เหตุหมดอะ
ใช่
แล้วไอ้มันไม่ได้ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองปรุงแต่งใช่ไหมล่ะแต่ไอ้คนที่มันฟังอะเหมือนเหมือนไปยึดเอา
ใช่
พระไตรปิฎกอะที่เขาเขียนขึ้นมาว่าเป็นคำสอนพุทธเจ้าใช่ไหมเออแล้วก็ไปยึดเอาส่วนนั้นมาแล้วก็หาวิธีทำใช่ไหมล่ะ
ตำรา ใช่ ใช่
ก็เหมือนถ้าเราอาจารย์พูดไปเนี่ย
ก็จำมัน
เออมันก็ไปจำมันก็ไปพิจารณาหาอยู่นั่นแหละเหมือนครูบาอาจารย์สอนว่าจะต้องปฏิบัติธรรมจะต้องฝึกสติมันก็ไปจำแล้วก็หาวิธีปฏิบัติไงมันถึงหลงหมดเลยหลงเจ้ามโนธาตุ
หาไปเรื่อย หาไปเรื่อย
แล้วก็ให้รู้ไปเรื่อย
อืม
นี่ความคิดมันเป็นอย่างนี้นะละออกมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยรู้ไปหมดแต่ทำลายความหลงไม่ได้ไม่ได้เห็นแจ้งใช่ไหมมีแต่รู้ ไอ้ตัวรู้นั่นแหละคือตัวมันเองมันบังตัวมันไว้นะฮะ
รู้ทุกเรื่องแต่ไม่รู้ตัวเอง
อืมคือรู้ตัวเองอยู่แต่ไม่เห็นตัวเอง
เออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว
เออคือไม่เห็นทุกเรื่องคือยังไม่เกิดญาณจริงๆอ่ะอาสวัคยญาณอ่ะ คือรู้ทุกเรื่องแต่ยังไม่เห็นทุกเรื่อง
เออ
เออมันวางตัวรู้ตัวนี้ไม่ได้พอรู้ตัวนี้มันมีตัณหาอุปทานในตัวมันเองด้วยมันก็เกิดอยากบอกเขาอยากสอนเขาแต่ถ้าเห็นจริงๆเนี่ยโอ้โหนั่งเงียบเลย
ใช่
ว่าโอ้โหไม่มีอะไรจะสอนจริงๆพูดไปแม่งก็ มันก็เป็นสัญญาอาจารย์
อืม
มันจะเอาสัญญาที่ไหนนอกจากของอาจารย์แล้วก็ของคนนู้นคนนี้ในพระไตรปิฎกบ้างตรงนู้นตรงนี้เออ
ก็ใช่ไง จับแพะชนแกะนั่นแหละ
เออ เอามาจำไว้แล้วก็ไปอยากไปพูดไปสอนเขาแค่นั้นแหละตัวเองก็เวลากระทบ ก็ยังกดมันไว้อยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันยังไม่เห็นว่าเห็นแจ่มแจ้งว่าภพภูมิมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
อืม
เออเพราะฉะนั้นน่ะประมาทในธรรมอาจารย์ไงอาจารย์วิทย์ไง
อืม
คุณบัวภรรยาผมเนี่ยไม่ได้ประมาทตั้งแต่วันนั้นนะเป็นบทเรียน นะแล้วก็ลูกศิษย์หลายคน ทุกวันเนี่ย จึงไม่มีใครประมาทอาจารย์เตือนเสมอ แล้วก็ ให้ให้สัจจะให้มั่นคงในสัจจะเพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองเพราะมโนเนี่ย มัน มันไม่ยอมปล่อยท่านง่ายๆมันอยากจะรู้ธรรมะเรื่อยๆมันอยากไปฟังตรงนู้นตรงนี้เขาสอนดีสอนนู่นเปรียบเทียบเก่งในตัวเนี้ย
อืม
เออบางทีเบื่อหน่ายฟังของอาจารย์เพราะไม่ได้อะไรไง
ใช่
อาจารย์สอนไม่ได้ให้เอาอะไรไงให้เห็นตัวเองแต่ไอ้ตัวนี้มันต้องการอยากรู้อยากได้อยากเข้าใจ พอเข้าใจมันก็ฟูโอ้ยมันเข้าใจสอนง่ายสอนดีจังเข้าใจง่าย
อืม
เห็นไหมล่ะมันปรุงแต่งหลอกพวกท่านทั้งหลายหมดแหละ ไม่ยึด เออไม่ได้แสดง วาจาหนักๆมานานแล้วพวกมึงเนี่ยมันโง่หลงอยู่นั่นแหละ ยึดติดอยู่นั่นแหละยึดติดคำสอนพุทธเจ้าอยู่นั่นไม่ได้เห็นสิ่งที่พุทธเจ้าท่านสอน
อืม
ไปยึดอยู่นะปฏิปฏิจจสมุปบาทอย่างนั้นอย่างนี้ตำราพระสูตรอะไรหาเหวอะไรพวกมึงอ่ะ เออมึงยึด มันไม่เที่ยงเพราะพุทธเจ้าพูดออกมามันจบตั้งแต่ปากพระองค์แล้วพวกมึงยังไปยึดอยู่ พวกบอกว่าเสียงกูก็ไม่เที่ยงภาษาที่กูพูดก็ไม่เที่ยงพวกมึงก็ยังยึดอยู่
ไม่ไปยึดอะไรยึด
ยึดแล้วก็มาหาวิธีปฏิบัติ
ยึดอะไร ยึดเสียง
เออปัญญาอ่อน เออเอ้า
เสียงมันหลุดไปตั้งนานแล้วก็ยึดเสียงต่อไง
เฮ้ย นี่พี่ขาดสติลืมตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรียกลูกชายมาเนี่ยลูกชาย ลูกชายผมเนี่ยเดี๋ยวต่อไปในอนาคตนะลูกชายผมอะ
ไม่ได้พูดจาหยาบคาย
ไม่ใช่ลูกชายผมเป็นคนสุภาพลูกชาย เออเป็นเด็กดีแล้วก็อนาคตไม่แน่เขาอาจจะสารงานตรงนี้ต่อเพราะเขาหลุดมาก่อนผมอีกก่อนที่ผมจะเดินทางสายธรรมอีก นะฮะแต่เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรแค่นั้นเองเขาแยกข้างในหมดแล้วแต่ยังไม่
อืม
ไม่รู้ภาษามันเนาะยังไม่เข้าใจว่าภาษาว่านี้มันคืออะไรมันเลยสงสงสัยสภาวธรรมว่าไอ้แบบนี้มันคืออะไรแต่ แต่ไอ้ตัวสภาพธรรมของเขาเขาสัมผัสหมดแล้วเขาหลุดไปแล้วจากสมมุติบัญญัติจากโลกการเวียนว่ายตายเกิดแล้วแต่เขายังไม่เข้ามาเข้าใจภาษาใช้ภาษาตรงนั้นไม่ได้เป็น ภาษาธรรมใช่ไหมล่ะ
ใช่
มันเป็นนามธรรมอ่ะ เหมือนเหมือนอย่างเงี้ย
อืม
มันจะมันจะต้องใช้ภาษาว่าเจ็บใช่ไหมเออแต่ไอการแบบเนี้ยถ้าไม่มีใครบอกเราเราไม่ได้เรียนภาษาไม่รู้ใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละมันเลยติดในภาษาแค่นั้นเองแต่ข้างในเขาไม่ติดเขาหลุดออกไปแล้วเนี่ยแล้วมีหลายคนที่เป็นแบบนี้แต่ไม่เข้าใจภาษาพอมาฟังอาจารย์มันสว่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ อืม ใช่
คือพอมันไม่เข้าใจภาษาตรงที่อาจารย์อาจารย์เห็นแจ้งถึงบัญญัติภาษาขึ้นมานี่ไงความรู้สึกเห็นไหมความรู้สึกนี่ไง
อืม
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอเออ มันก็เข้าใจในภาษานั้น สมมติอย่างเงี้ยถ้าไม่มีใครสอนเราเราก็ไม่รู้ว่าเรากระพริบตาไงฮะ เราก็ทำอะไรวะเนี่ยสงสัยอยากถามใช่ไหมแต่รู้อยู่แล้วเนี่ย <laughs> แต่แม่มันคืออะไรเนี่ยกระพริบตาไงเขาเรียกว่ากระพริบตาอ๋อ โอ้นี่กระพริบตาเหรอมันก็หมดสงสัยไงเออแล้วบางคนก็ เออเอ๊ะกูเนี่ยมันคืออะไรครับเนี่ยแล้วผมรู้สึกสบายแหละแต่ผมทำไว้นานๆอึดอัดใช่ไหม เราต้อง
ใช่
อย่างเงี้ยมันต้องเอาออกอ่ะมันคืออะไรครับมึงหายใจไงอ๋อเขาเรียกว่าหายใจเลย
อืม
โอ้ยอ่ะผมก็สงสัยอยู่นะว่ากูทำอะไรวะอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเงี้ยยิ้มเนี่ยแต่ก็รู้อ่ะชีวิตมนุษย์มันรู้ว่ามันมีความสุขอ่ะแต่มันไม่ได้รู้ว่าคือความสุขไง เออคือยิ้มอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีคนสร้างภาษาขึ้นมาไงฮะเออ
ใส่ภาษาให้มัน
นี่ไงแต่ไอเรื่องนามธรรมมันมันมันไม่ได้เป็นเอากายทำใช่ไหมล่ะ
ใช่
เอออย่างความรู้สึกนึกคิดอ่ะมันไม่มีตัวตนบอกอ่ะ
อืม
เออเพียวๆอย่างเงี้ยคือมันไม่เห็นนามธรรมตัวนี้มัน มันรู้แต่ภาษาภาษาสมมุติเฉยๆแต่มันไม่ได้เห็นนามธรรมใช่ไหมล่ะว่ามันเกิดดับยังไง
อืม อืม
อย่างความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยมันก็เลยต้องฟังอาจารย์วิทย์นะฮะอาจารย์วิทย์เป็นสมาธิฐิอยู่แล้วอธิบาย เรื่องพวกนี้ให้เราเกิดเข้าใจในภาษาที่มันเป็นนามธรรมที่มันเกิดความรู้สึกแบบนี้แล้วเราให้เราเกิดญาณเห็นได้ด้วย เออถูกไหมคุณบัว
ใช่
เออคุณบัวมีอะไรจะเตือนสติคนเหล่านี้
ก็ ไม่รู้จะเตือนยังไงเตือนไม่เตือนไม่ได้อะ ต้องรู้ด้วยตัวเองแล้วกัน
ไม่ก็บอกเขาอย่าประมาทแค่นั้นแหละ
คนที่เขาก็เหมือนเดิมนั่นแหละคนที่เขาเปิดดวงปัญญาแล้วก็อย่าประมาท
เพราะภรรยาผมเนี่ยเขาไม่ได้อยากสอนธรรมะเขาไม่ได้ มีแบบว่า
ไม่ได้อยากหรอก
อืมคือเขารู้เฉพาะตนแล้วเขาก็
ไม่มีไม่อยากด้วย
ก็
แค่ตัวเอง
สามีทำทำหน้าที่เต็มนี้เต็มที่เลยแล้วยุคนี้มีสามีภรรยานะ ที่ถึงทำจริงๆแล้วก็มีลูกชายผมอีกแต่เหลือลูกอีกสามคนหลานอีกหนึ่งคนนั้นเขายังเด็กอยู่ เออฮะเขายัง เขายังไม่ได้สนใจแต่แต่ดูเขาก็จิตใจดีอะ อนาคตเราไม่แน่ แล้วลูกศิษย์ผมหลายหลายคู่นะที่มีสามีภรรยานะแล้วมาหลุดพ้น ยุคนี้มันเป็นยุคของอาจารย์วิทย์นะ ที่เอาสมาธิฐิทำให้คนหลุดพ้นลูกชายยังนอนไม่ตื่นอยู่ว่าทำงานดึก อืมไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสจะมานั่งเล่าธรรมะกับลูกชาย นะฮะมันเป็นธรรมชาติที่ง่ายๆนะในครัวเรือนนี่แหละฮะ เพราะสมัยพุทธเจ้าท่านออกบวชแล้วท่านก็สอนภิกษุด้วยสอนชาวบ้านด้วยแต่ของผมของผมก็ขนาดผมสอนครัวเรือนนะพระภิกษุ แม่ชีสามเณรอะไรก็มาหาผมเนรเนี่ยยังไม่มา อ่าภิกษุมา ฮะ
แม่ชีพระ
แม่ชีมาพระนั่นแหละมาแม้แต่ ระดับครูบาอาจารย์สอนธรรมะยังมาหาผมนะ สอนกรรมฐานเพราะเขายอม เออแม้แต่เจ้าสำนัก ยังมานะฮะ แต่สำนักไม่ใหญ่โตหรอก บางทีก็แอบมากลัวว่ามันจะเป็นติดโดนติดชินนินทามันก็กลัวอยู่นั่นแหละเพราะว่า เรื่องโลกเนาะ กลัวเสื่อมเสียกลัวพุทธศาสนาเล่นงานว่ามหาฆราวาส มีทั้งแบบว่าเจ้าอะไรเขาเรียกว่าเจ้าอาวาสเนาะพระครูพระอะไรมีหมดนะฮะ ก็ศึกษาธรรมกับอาจารย์วิทย์อยู่แบบโลกโลกพระมาศึกษาด้วยเห็นไหมล่ะฮะ ก็
ก็ทำแท้นะ ใครก็อยาก
ไม่รู้แท้ไม่แท้ก็ธรรมชาติไม่มีการปฏิบัติแล้วเออแล้ว
ก็นั่นแหละ มัน
เขาก็ชอบสิเพราะเขาปฏิบัติมาเยอะแล้วอ่ะเออ
บางคนไปแสวงหามาครึ่งค่อนชีวิตแล้วไม่ได้อะไร
มีแต่ทุกข์มีแต่วนอยู่ในธรรมโลกกับธรรมวนอยู่ในธรรมเมื่อก่อนวนอยู่ในโลกพอมาหาทางธรรมวนอยู่ในธรรมกลับไปทางโลกก็ไม่ได้แต่อาจารย์วิทย์ออกมาให้พลิกออกมามาอยู่
ใช่ อืม
มาเป็นกลางไม่ทิ้งโลกไม่ทิ้งธรรมมันเดี๋ยวเห็นเอง
ใช่
โลกกับธรรมมันอันเดียวกันก็คือธรรมชาติใช่ไหมที่มันอยู่คู่โลกอยู่ธรรมชาติอะไรคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์นี่แหละมันก็เป็นของโลกนี่แหละของขันธ์ห้านี่แหละ
ใช่
นะฮะแต่เราเห็นนามธรรมภายภายในการเกิดขึ้นของสิ่งเหล่านี้ใช่ไหมล่ะก็แค่นั้นเอง
ใช่ อืม
โอเคถ้างั้นผมก็ กับภรรยาไม่คุณบัวก็พูดไม่เก่งนะแต่อนาคตไม่แน่อาจจะมานั่งทำคลิปด้วยกันบ่อยๆอ่ามันก็อาจจะมีคำพูดเยอะแยะหนึ่ง <laughs> ครอบครัว ครอบครัว หมดอุปทานโอเคงั้นผมสวัสดีนะฮะครับ
ค่ะ
เป็นวิทยาทานแก่ทุกคนนะครับให้มีกำลังใจต่อสู้ต่อไปฟังต่อไป